ครับเช้านี้ก็มีอาหารเช้านี้ก็มารีวิวอาหารครับ มีอะไรบ้างไปดูกัน อันนี้ประเภทสลัดเนาะ แล้วก็ใส่น้ำ ซอสอะไรมาหน่อย ข้าวข้าวญี่ปุ่นกับเหนียวดิบที่ดูดี นี่พวกเครื่องเคียงพวกหมักดองพวกดองขิงดอง หัวไชเท้านะ ผักสดครับ กินอะไรเนี่ย แฮมอันนี้ไม่ใช่เรียกแฮม ผลไม้ครับ นี่ชอบมากเลยตรงนี้ เรียกอะไรนะเออ ชอบเห็ดชอบ มากเลยส้มกินทั้งเปลือกนะครับเนี่ย องุ่นสับปะรด
อ๋อสวัสดีค่ะ
นะครับ Good morning ครับ
ลงมาแต่เช้าเลย
ครับ แล้วก็มิโซะ เออสลายใส่มิโซะ ครับกินกันครับ กินกาแฟสักหน่อยครับ ก็อิ่มแล้วครับ โรงแรม สวัสดีครับ สกายฟาวนา